แห่ยินดีมณีจันทร์วัยเด็กถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานแล้ว ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนที่เป็นแฟนภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คงจะยังจำนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี และหนึ่งในนั้นคือตัวละครมณีจันทร์ตัวละครหลักอีกหนึ่งคนของภาพยนตร์เรื่องนี้ และตัวละครมณีจันทร์ในวัยเด็ก หลายคนคงจะจดจำภาพเด็กน้อยหน้าตาน่ารัก ดาด้าสุชาดา เช็คลี สาวน้อยลูกครึ่งไทยอังกฤษ คนนี้ได้เป็นอย่างดี และผ่านมาหลายปีจากเด็กน้อยน่ารัก ก็โตเป็นสาวสวยวัยสะพรั่งแล้ว ล่าสุดสาวดาด้าได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวดีบอกว่า The day that yes mean forever เซอร์ไพรส์มากไม่เอะใจเลยสักนิด ใครจะไปคิดว่าโดนขอแต่งงานกลางร้านอาหาร ขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ว่าทำไมไม่ให้สั่งของหวานเอง บอกว่าสั่งไว้ให้แล้ว พอของหวานมาถึงก็กลายเป็นของหวานจานพิเศษที่สุดในโลก หนูขอบคุณพี่ที่ดูแลหัวใจหนูอย่างดีมาตลอด ไม่เคยทำให้หนูเสียใจเลย หนูสัญญานับจากนี้ไม่ว่าจะต้องผ่านอะไรในชีวิต พี่จะมีหนูอยู่เคียงข้าง บทความต่อไปในชีวิตของเราจนถึงตอนสุดท้าย เราจะมีกันและกัน หนูรักพี่นะคะ นอกจากนี้เจ้าตัวยังเผยคลิปโมเมนต์ถูกขอแต่งงานที่โรแมนติกมากๆ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า This is the next page of our love story ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ